สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมบ้านสวนริมเขานะคะ พิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะเนื้อที่นะคะ3ไร่3งานนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ แล้วก็มีสวนผลไม้แล้วก็มีบ้านเรือนไทยนะคะ แล้วก็มีตัวศาลานะคะ แล้วก็มีที่พักนั่งเล่นนะคะ ซึ่งสิ่งปลูกสร้างค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลง3ไร่3งานพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยขายอยู่ที่5,800,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าภาษีไว้ให้นะคะ จริงๆแล้วนะคะที่ดินแปลงนี้กับสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเจ้าของเคยตั้งไว้ที่6.9 ล้านแต่ณตอนนี้เจ้าของไม่สบายนะคะ จึงขอลดราคาเหลือแค่5.8 ล้านนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านแล้วก็พาไปชมสวนนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่บริเวณโซนบ้านนะคะ โซนบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ200 ตารางเมตรนะคะ โซนบริเวณบ้านเนี่ยเจ้าของเขาจะล้อมรั้วเป็นรั้วตะข่ายไว้นะคะ เพื่อกั้นไว้เนาะเพราะว่าบริเวณสวนนะคะ เจ้าของมีการเลี้ยงไก่นะคะ ไก่อินทรีย์ไว้เนาะก็จะไม่ให้ไก่เข้ามา เพ่นพ่านในบริเวณบ้าน หรือก็ป้องกันน้องหมาด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาบริเวณบ้านเนาะหรือว่าถ้าใครเลี้ยงน้องหมาอาจจะเป็นพื้นที่ที่กั้นน้องหมาอยู่เฉพาะในตัวบ้านก็ได้เนาะอันนี้ตัวบ้านนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทั้งหลังเลยเนาะปลวกไม่ขึ้นนะคะ อายุบ้านอยู่ประมาณ3 ปีได้นะคะ นี่ตัวบ้านมี2ชั้นนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชม เจ้าของ ต่อเติมไปอีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวบ้าน เหมาะมากๆเลยสำหรับใครจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านพักหลังที่2นะคะ นี่จะมีห้องนอนอยู่2ห้องนอนเนาะเข้ามา แล้ว มีห้องนอน2ห้องนอนนะคะ มีห้องนอน2ห้องนอนนะคะ ทั้ง2ห้องนอนเนี่ยเจ้าของติดแอร์ให้ทั้ง2ห้องนอนเลยนะคะ ห้องนอนกว้างอยู่นะคะ อันนี้เขาวางที่นอนไว้5ฟุตเนาะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกนะคะ แบบเดียวกันเลยทั้ง2ห้องนอนนะคะ มีฝ้าเป็นฝ้าไม้เนาะ แล้วก็บริเวณหน้าห้องนอนก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเนาะรับ ลมตอนเช้าๆทานอาหารเช้านะคะ สวยนะคะ ไม่มีปลวกขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็มีบริเวณเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ไม้นะคะ ก็มีซิงค์ล้างจาน มีชั้นวางของนะคะ เอาไว้ทำกาแฟตอนเช้า มีห้องน้ำเนาะ ชั้นบนก็มี1ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างก็มีอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะปูกระเบื้อง แบบนี้ ฝักบัวนะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้าของตั้งไว้5 ล้าน 8เนี่ย ตกตารางวาละ 3,800 นะคะ อันนี้ได้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เขาพระเนี่ย ราคาที่ดินต่อตารางวาเนี่ย โดยปกติแล้วมันประมาณ 5,000 ต่อตารางวาเลยนะ แต่ที่ดินแปลงนี้เจ้าของตั้งไว้แค่ประมาณ 3,800 บาทต่อตารางวานะคะ มาดูชั้นล่างกันเนาะ ตามมาดูชั้นล่าง ชั้นล่างใต้ถุนนะคะ ใต้ถุนก็ค่อนข้างสูงโปร่งนะคะ โปร่งเลย แล้วเขาก็ติดพัดลมไว้ให้นะคะ เอาไว้รับประทานอาหารนะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เป็นโต๊ะไม้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เจ้าของก็ให้เนาะ ด้านล่างนะคะ มีต่อเติมมีครัวนะคะ มีครัวเป็นครัวที่ก่อด้วยปูนเนาะ ก่อไว้ด้วยปูนนะคะ มีเตาโบราณนะคะ เตาลักษณะคล้ายๆในละครเลยนะคะ เรื่องเทพบุตรจุฑาเทพเนาะ ก็จะผสมผสานกันระหว่างปูนแล้วก็ไม้เนาะ มีด้านล่างก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ก็มีห้องน้ำ น้ำก็เป็นชักโครกนะคะ ที่นี่มี บ้านเลขที่เนาะ ตรงนี้มีบ้านเลขที่ ส่วนพื้นนะคะ พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องนะคะ อันนี้หลังคาก็เป็น วัสดุเป็นเมทัลชีทเนาะ ใต้ถุนบ้านนี่เทพื้นเป็นพื้นปูนอย่างดีเลยนะคะ นี่ไม่เฉอะแฉะเนาะ แล้วก็จะมีห้องเก็บของเนาะ ห้องเก็บของด้านนี้ ก็จะมีอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะ เป็นช่อง service ต่างๆเนาะ เจ้าของนี่จัดสรรปันส่วนได้ลงตัวเลยนะคะ แบ่งแยกพื้นที่เนาะ อันนี้บริเวณรอบๆบ้านนะคะ บริเวณรอบๆบ้าน มีถังสำรองน้ำนะคะ มีปั๊มน้ำให้นะคะ แล้วก็มีครัวไทยด้านนอกเนาะ มีซิงค์นะคะนี่ เอาไว้ล้างจานด้านนอกได้เนาะ เผื่อใครไม่ได้ทำครัวที่ในห้องครัวมาทำด้านนอกก็ได้ เพราะว่ายังมีซิงค์มีชั้นคว่ำจานนะคะไว้เนาะ โซนบริเวณบ้านเจ้าของไม่สบายป่วยก็ปลูกผัก อินทรีย์นะคะ ผักออร์แกนิกไว้ทานเองนะคะ นี่เป็นแปลงผักของเจ้าของ กวางตุ้งพริกชะพูนะคะ ปลูกเอาไว้ทานเนาะ นี่ อันนี้ก็บริเวณที่เขาล้อมรั้วไว้นะคะ ล้อมรั้วบริเวณตัวบ้านไว้ เพื่อแบ่งแยกโซนเนาะ ตัว ที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าเนี่ยเจ้าของเขาทำ รั้วคาวบอยไว้นะคะ ทำรั้วคาวบอยไว้ เขาด้านหน้าคือเขาสลักหินนะคะ ถนนที่เห็นจะเป็นเส้นพรหมณีเขาสลักหินเนาะ อันนี้เป็นบ้านสวนติดเขาเลยนะคะ เป็นบ้านสวนติดเขาที่แท้จริง ตัวที่ดินหันหน้าถนนเป็นทิศตะวันออกนะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 20 เมตรเนาะ หน้ากว้างนะคะ ที่ดินประมาณ 50 เมตรนะคะ ตัวที่ดิน แล้วก็ถนนหน้าบ้านเนี่ย เป็นถนนลาดยางนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นถนนลาดยาง นี่จะเป็นเขาสลักหินนะคะ นี่หน้ากว้างของเราคือ 50 เมตรเลยนะคะ ความยาวอยู่ประมาณ ด้านหนึ่งจะเป็น 130 เมตร อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น 150 เมตรนะคะ ตัวของที่ดินของเรา ถนนเพิ่งทำใหม่นะคะ ได้ประมาณปีหนึ่งเนาะ เพื่อนบ้านด้านหลังก็มีนะคะ เพื่อนบ้านก็น่ารักนะ ด้านหลังมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่พอเข้ามาจากหน้าแปลงที่ดินก็จะมีศาลานะคะ เอาไว้นั่งตอนเย็นๆรับลมเนาะ ลมดีค่ะ ลมเย็นสบาย แล้วก็ต้นไม้ใหญ่มีหลายต้นเลย ไว้ให้ร่มเงานะคะ เจ้าของตกแต่งไปเยอะนะคะ ตกแต่งแบบ สวนนี่ คิดมูลค่าไม่ได้เลยเนาะ แล้วก็นี่ทำเป็นโซนไผ่นะคะ โซนไม้ไผ่ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็ จะมีทั้งล้อมมานะคะ แล้วก็มีทั้งปลูกเองเนาะ นี่บริเวณที่เดินจากบ้านไปสวนนะคะ ส่วนที่เราจะกำลังเดินไปจะเป็นสวนผลไม้นะคะ ผลไม้ก็มีหลากหลายชนิดเลยที่เจ้าของทำไว้นะ แล้วก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นฝรั่งทุเรียนมะม่วงนะคะ มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ มะนาวนะคะ แล้วก็ เลยเราเดินเลย อันนี้จะเป็นเล้าไก่นะคะ ที่บอกก็คือพี่เขาเลี้ยงไก่ไข่ไว้เพื่อเก็บไข่กินไข่อินทรีย์เนาะ เพราะว่าพี่เขาป่วยก็พยายามทานอาหารที่เป็นจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่งั้นนะคะ ก็เรากินอาหารที่มันมีสารเคมีอะค่ะ มันจะทำให้สุขภาพยิ่งแย่ลงไปอีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอนะคะ ที่ลงไว้ ที่คุมสแลนนี่จะเป็นทุเรียนนะคะ อันนี้ลงทุเรียน นี่ก็ลงทุเรียนไว้ เลี้ยงยิ่งกว่าลูกอีกนะคะ ร้อนมากก็ไม่ได้เนาะ มีบ่อน้ำนะคะ เล็กๆ1ลูกเนาะ ประมาณสัก50 ตารางวาได้นะคะ น้ำที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ มีให้ใช้ได้ทั้งปีนะคะ ไม่หมดเลยเนาะ เพราะว่าเราทำสวนผลไม้แล้วต้องมีน้ำใช้ตลอดนะคะ พี่เขาทำเนินนะคะ ทำเนินเอาไว้ นั่งเล่นตอนเย็นนะคะ เนินตรงนี้หรือใครจะมาปลูกบ้านหลังเล็กๆก็ได้นะคะ เอาน็อกดาวน์มาลงอีกเนาะ ถ้าเกิดมีลูกหลายคนด้านหน้าให้ลูกคนโตด้านหลังเป็นลูกคนเล็กเนาะ อยู่บนเนินเนี้ย เนินเนี้ยสูงมากเลย ลงดินไปประมาณ50คันได้ เราอยู่บนเนินเนาะ เราก็หันหน้าไปที่เขาสลักหินเนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นเนินของเรา ดูวิวสวยมากๆเลยนะคะ อยู่บนเนิน ตกตารางวาละ 3,800 เนี่ย หาไม่ได้ตกแต่งแบบนี้นะคะ หาไม่ได้เนาะ ถ้าพี่เขาไม่ป่วยเขาไม่ตัดใจขายหรอก แล้วด้านหลังก็จะเป็นห้องเก็บ ปั๊มนะคะ ระบบน้ำ เมนเทนแนนซ์ทั้งหมดเลย ของเรานะคะ จะมีรั้วรอบขอบชิดทั้งหมดเลยนะคะ จะกั้นแนวรั้วทั้งหมดเลย เพื่อนบ้านอยู่ด้านโน้นนะคะ ปูหญ้าได้อันนี้ มากเลย เต็มพื้นที่ที่อันนี้ นี่ก็เป็นมะม่วงนะคะนี่ต้นเล็กๆก็ติดผลผลิตหมดละ มะพร้าวนี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็น้ำหอม ใครมีกำลังซื้อที่แปลงนี้นะคะ มาหนึ่งแนะนำมาซื้อเถอะแถมได้บุญด้วยให้เขาได้เอาเงินไปรักษาตัวด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นฝรั่งนะคะฝรั่งเป็นฝรั่งไต้หวันเนาะนี่ต้นใหญ่ให้ผลผลิตหมดละ มีประมาณสัก20กว่าต้นได้นะคะ ห่อไว้เต็มเลย ผลผลิตได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ให้มาดูแนวเขตรั้ว แนวเขตรั้วทั้งหมด บรรยากาศดีนะคะนี่แหล่งรีวิวช่วงเที่ยงเนาะ ก็ยังมีลมมาตลอดเวลาเลยเนาะ แล้วก็ในสวนเนี่ยพี่เขาวางระบบน้ำไว้หมดแล้วนะคะ ถ้าใครไม่เคยทำเกษตรกลัวว่าทำไม่ได้อะค่ะทางนี้เราก็มีคนสวนนะคะสามารถจ้างคนสวนต่อจากพี่เขาได้เลยเนาะ นี่มองจากด้านหลังไปเนาะ ตรงนี้นะคะแหล่งทวนอีกทีเนื้อที่คือ3ไร่3งานนะคะเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเจ้าของตั้งราคาขายไว้ยกแปลงเลย3ไร่3งานพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยนะคะ ขายอยู่ที่5,800,000 บาทราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ พิกัดนะคะอีกทีนึงอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะโทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากลูกค้าฟังไม่ทันนะคะลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ